ช่วง รู้ก่อนรวยกว่า
ตรงนะแล้วอย่างเงี้ยรับรองว่าท่านรวยมหาศาล โอ้ Silver Future เนี่ยต้องเรียกว่าเป็น โลหะเงินที่อยู่ในกลุ่ม Precious Metal ในกลุ่มเดียวกับทองคำ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ Silver เนี่ยขึ้นหรือลงรวดเร็วแรงมาก Silver ในเวลา 3 เดือนครึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ราคา Silver ขึ้นมาแล้วประมาณ 90% ขึ้นมาสูงมากครับก็เรียกว่าเป็นทั้งโลหะของภาวะเศรษฐกิจที่พลิกฟื้นจะต้องใช้ silver มากขึ้นใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ silver เนี่ยพอยิ่งจีนเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยอัตราการใช้ silver เนี่ยก็เยอะขึ้น มันเป็นเรื่องของ real demand ด้วยแต่แน่นอนณขณะนี้ราคามันขึ้นเร็วมากเป็นเรื่องของการเก็งกำไรและการปั่นราคากันขึ้นไปฉะนั้นเรื่องของ Silver Future เนี่ยเหมาะสำหรับนักลงทุนที่นิยมความเสี่ยงและชื่นชอบกับผลตอบแทนที่เยอะๆเพราะว่าโอกาสที่ได้ผลตอบแทนสูงก็เยอะแต่ว่าแน่นอนความเสี่ยงในการลงทุนก็สูงตามคำแนะนำคือท่านนักลงทุนต้องติดตามการวิเคราะห์ติดตามราคาและติดตามข่าวที่มากระทบกับทองคำกับ silver ซึ่งมักจะไปด้วยกันเพียงแต่ว่า silver เนี่ยโอกาสขึ้นจะขึ้นมากกว่าทองคำประมาณ1เท่าถึง2เท่าหรือเวลาตก silver ก็จะตกได้เร็วกว่าทองคำ2เท่าเหมือนกัน ฉะนั้นนักลงทุนที่เหมาะสำหรับ Silver Future ก็คือนักลงทุนที่ ชอบผลตอบแทนสูงๆและรับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าออกตลาดได้อย่างรวดเร็วและจะต้องมีเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงได้ดีด้วยนะครับ